สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ยายแอดมาพามาเดินดงดงป่า เสียงนกเสียงกา เด้อจ้าเพื่อนเพื่อน เนี่ยดอก ต้นตำแยป่าออมแซบแซบเพื่อนเพื่อน พายอยากออม ย่ำนี่ก็กิน อันนี้อีกป่าหนึ่งเด้อจ้ะ ป่ามีเป็นสิบสิบป่าจ้ะตรงนี้ เนี่ย ต้นดอกไม้กำลังขึ้น ดอกสี ดอกสีม่วง ดอกสีม่วงเต็มป่าเลยเพื่อนๆจ้านะ ดอกสีม่วงเต็มป่าเลยจ้ะ เห็นปะ เดินดงทงป่า บ่แม่นบ่แม่นมีแต่ยายแอดคนเดียวเด้อจ้านางเนี่ย ดอกไม้ ดอกไม้สีม่วงจ้ะ ดอกไม้สีม่วงจ้ะเพื่อนๆ ป่าอันนี้ชุ่มชื่นดีดี นี่จ้ะ มาเดินดงคงป่า อันนี้สิ คือสิบ่แม่นอัน ต้นนั้น อันนั้นหรอกเนอะ เพื่อนๆจ้าเบิ่งดอก กำลังขึ้น ดอกสีม่วงจ้ะ ดอกสีม่วง แอดไปทางทางไหนดีเนาะนี่เนาะ ป่านนี้ยายแอดยังบ่เคยบ่ทันมายางเด้อเพื่อนๆ พุ่นแดงแดด ป่านนี้ยายแอดบ่ทันเคยพามายางเด้อ เพราะว่าช่วงไวรัสเขาเขาปิดจ้ะ อ่าเขา เขาเพิ่งมาเปิด วังนี่ไหม วังใดๆเนี่ยอ่ะ ไปทางปุ่นนะทางพีดีวะทางพีก็ดี เพื่อน พุ่นนะต้นต้นไม้ไหม ต้นไม้ทั้ง ยุโรปมัน อันนี้เนาะเพื่อนๆต้นไม้ทางยุโรปเขาว่ามัน มันงามแม้มันก็เลยฝนตกชุ่มชื้นตามฤดูกาลเขาเนาะเพื่อนๆเนาะเบิ่งเถอะ โอ้ ต้นไม้ อันนี้อีกป่าหนึ่งเด้อเพื่อนๆป่านี่คือ ตอนช่วงไวรัสเขาอัน บ่เปิดเนาะ บ่ท่านไปเปิดแม้บ่แม่นว่าบ่ท่านเปิดจ้ะ คืออั่น ก็บ่พาเขาย่างเลยนะก็ย่างแต่ทำทางนำทางคือเขาออกกำลังกายเพราะยายแอดมื้อนี้มา ยายแอดมื้อนี้มาบ่ได้อัน อัน เตรียมอีหยังมาเด้อจ้ามามาย่างเล่นซื่อๆจ้ะ มันย่างออกอะ คือพ่อใหญ่เพิ่น ป่าคือสิมีเห็ดอยู่ดอกกับเพื่อนๆ พุ่นน่ะ เดินดงโป้งป่าต้นไม้งามงามเพื่อนๆยายแอดสิให้เบิ่งตะเวนเด้อ แสงแดด แสงแดดของตะเวนเด้อเพื่อนๆ งามงามยายแอดชอบไหม แอดชอบธรรมชาติ อืม เป็นไปตามธรรมชาติ สวยงามดีเนาะเพื่อนๆเนาะ แสงแดด มื้อนี้จ้าเลยจ้ะ มื้อนี้จ้าเลยเพื่อนๆอู้น คือสิมีเห็ดอยู่ดอกป่านี่จ้ะ ตาตายายแอดบ่บ่เจ็บเด้อจ้ะ ยายแอดบ่เจ็บจ้ะ คือยายแอดบ่ได้เอาอีหยังมาจ้ะ เบิ่งเด้อ ยายแอดย่างกับปิงโคกไหมเพื่อนๆฮู้ฮู้บ่ พุ่น พุ่นปลาชดสมชื่นดีดี เป็นปลาสดสดชื่นดีดีเพื่อนๆเบิ่งต้นไม้อันใหญ่เนี่ย นี่แอดแย่ย่างกับปิงโคกบอกตรงๆ แต่ไปดดำหน้าเนี่ย สมัยเป็นสาวเนี่ย ถ้าผู้บ่าวใดบ่อดทนยายแอดเนี่ยโอ้โห ดำหน้าเนี่ยก็ปิงเพิ่มเพิ่มเพิ่มแล่นขึ้นแล่นลงแล้วเพื่อนๆแต่ดำหน้าเร็วเด้ แต่ย่านกับปิง เพื่อนๆเห็นดอกบ่เนี่ย ดอกนี่ดอกไม้อันนี้งามงาม ดอกไม้สีม่วงจ้ะ เต็มป่าเลยจ้ะเพื่อนๆเพื่อน เต็มป่าไปทางพูน ต้นไม้ชุ่มชื่นดีดีเพื่อนๆนะ โอ้ย เก็บใบอันนี้ไปเฮ็ดอัน ขนมห่อหมก ได้ ได้เลยเพื่อนๆนี่ ไปเต็มไปหมดเลยป่ะ บ้าน อาทิตย์หน้าข่อยสิเฮ็ด ห่อหมกกันนะ เมียนต้นสะเดาวะเนาะนี่เนาะ ต้นบักใหญ่เลย เออต้นสะเดา ต้นใหญ่ใหญ่ ผู้น่ะป่าบ้านเขาเจ้าเห็นบ่ เห็นบ่ ป่าบักขนาดชุ่มชื่น เงียบสงบเลย ผู้น่ะ เห็นปะ เห็นปะ ต้นไม้ คน เงียบดีดี เห็นไหม ป้านี่แย่เรียบบ่ท่านไปพาพามายัง ลงวิดีโอด้วยจ้ะ แค่พาไป มีปลา เนี่ยเบื้องต้นไม้กับหูเนาะเพื่อนๆปลาหนึ่งปลาสองปลาสามปลาสี่ อันนี้ปลาที่หาเด้อ ปลาที่หาเด้อเพื่อนๆจ้างามงาม เขามายาง อันนี้ว่าบ่มีคนก็ดี อย่าถ่ายวิดีโอ เนี่ยเพื่อนๆจ้า อังกฤษเปิดเปิดเมืองเมื่อวานจ้ะ อังกฤษเปิดเมืองเมื่อวานจ้ะเพื่อนๆคุณอาป้า มา คนพา พามายาง คุณ เบิ่งค่ะ สิมีเห็ดบ่ เป็นตามีเห็ดเนาะ แต่อย่าแอดบ่ยางเขาป่าเด้อค่ะ อย่าเห็นบ่ เบิ่งเนี่ย เนี่ย ป่า โอ้ดอกไม้อันนั้นไหมงามงาม ดอกไม้สีม่วง น้ำปลาจ้ะ ดอกไม้สีม่วงน้ำปลาไหมเพื่อนๆงามดีดี เด้อ อย่างนี้ อืม ปลา โอ้ ปลา คนปลา ปลางามงามเพื่อนๆ <laughs> มาออกกำลังกายก็ยายเด้อปลางามงามเบิ่ง ปลานี่งามอีหลี ปลานี่บ่ค่อยมีดอกกระเทียมจ้ะ มีแต่ต้นไม้ สีม่วง เนี่ย ป้า ป้า ใครชอบธรรมชาติยายแอดกะมาเบิ่งกับยายแอดได้เด้อจ้ะ ธรรมชาติ โอ้ดอกกระเทียมอยู่นี่ยังอ่อนอยู่ ต้นกระเทียมยังอ่อนอยู่จ้ะ มันไปเกิดที่หลัง กินอิ่มแล้วล่ะจ้ะ สงสัยต้นกระเทียม อยู่นี่มันเกิดที่หลัง โอ้ยป่างามอีหลี พูดแม่เพื่อนๆเบิ่งว่า เพื่อนๆว่างามบ่ เนี่ยแหละฝนเข้าตกตามฤดูมัน เป็น เป็นแบบว่าชนิดงามแหม่เพื่อนๆบ่อุ้ย ปุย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  งามอีหลีเพื่อนๆเบิ่งว่า เพื่อน ป่าไม้งามอุดมสมบูรณ์ ไปด้วย ฝน เผาพึ่งต้นไม้ มันสมบูรณ์หลายมันก็เลยเป็นแบบวิธานี่ไหมเพื่อนๆมันสมบูรณ์หลายพอ กระเทียมพึ่งเกิดที่หลังป่านี่ โอ้ย มันเป็นมะงอกมะแงก งามเนาะเพื่อนๆเนาะ พี่แม่ งามอีหลีจ้ะ เนี่ยมันสมบูรณ์หลายมันก็เลยเป็นแบบนี้จ้ะ จ้ะ เนี่ย เนี่ยจ้ะ มางอกมาแงกคือปลาดงดิบบ้านเฮาเนาะ แต่อยู่นี่มันบ่แม่นปลาดงดิบจ้ะ มันเป็นปลา เป็นปลาหมองนึงหมองนึงมันสิเป็นประมาณเป็นอุ้ยหลายไร่แม่เพื่อนบางเที่ยวบางปลายังบ่ทั่วเลยเป็นหาสิบไร่เป็นร้อยไร่ย่างมือนึงกับบ่พ้นแม่เพื่อนๆจ้ะ ต้องย่างหลายๆมือแม่ งามอีหลีจ้ะ งามอีหลี นี่ต้นกระเทียมมองนี่มันเพิ่งขึ้นไม่ เพิ่งเพิ่งขึ้นที่หลังนี่แหละเพื่อนๆ พูดนะปลาไหม ปลาอหย่างมางามอุบาทอุบาย นี่ก็มีต้นกระเทียมคือกันค่ะเต็ม ตรงนี้ต้นกระเทียมเต็มป่าจ้ะ ดอกกระเทียม แต่ละยายแอดผ้ายางเนี่ยปลาปลาปลาบ่ซ้ำกันเด้อเพื่อนๆ อย่าหาว่ายายแอดซ้ำปลาเด้อ บ่ซ้ำจ้ะ เนี่ย ต้นกระเทียมมันก็ธรรมชาติของของปลาคือกันจ้ะ เนี่ย คุณ นี่จ้ะเพื่อนๆ นะ คุณ ป่าบ่ซ้ำกันจ้ะคุณ ดอกสีม่วงเด้องามดี ดอกสีม่วง ธรรมชาติดีดีเพื่อนๆจ้าคุณ ป่า ป่าไหม คอยสะอ่อนป่า ป่าบ้านเฮาย่างเรียนแบบนี้บ่ได้ดอกจ้ะ เนี่ย พุ่น ป่าบ้านเฮามาย่างเรียนแบบนี้บ่ได้จ้า อุ้ยงามอีหลีว่ะเพื่อนๆจ้า งาม นี่ ย่างหดใสวะทีนี่ บ่อย่าย่างหลงเด้อย่างหลงเด้อค่ะ เย็นเย็นเพื่อนๆจ๋า ป่าบ้านบ้านเขามันบ่อันตราย เพื่อนๆเบิ่งคน บ่อันตรายเด้อ เพื่อนๆ บ่อันตรายดอกจ้ะ เนี่ย ป้าด เพื่อนๆเบิ่งบ่ เห็นบ่ ดอกอันนี้ เป็นดอกสี อันนี้ย่างดีเลยจ้ะเพื่อนๆ เด้อ สีม่วง มาถ้าพอเฮ็ดก็บ่มีบ่มีปัญญาเอาไปดอกเพื่อนๆ พอค่อยย่างมา อันนี้ซื่อๆย่างมา เล่นซื่อๆบ่ได้ย่างมา อย่างเด้ อย่างมาแบบ แบบเล่นซื่อๆไหมเพื่อนๆย่างออกกำลังกายไหม พุ่น ยายขอบอกเด้อปลาปลาที่ยายย่างนี่สิบ่ซ้ำกันเลยจ้ะ สิบ่ซ้ำเลย สิบ่ซ้ำกันเลยจ้ะ เพื่อนๆจ้ะ ถ้าเป็นปลาบ้านเฮา แย่ที่เฒ่ามันก็ โดนข่มขืนไปแล้วมั้ง อุ้ยสิเอาอัน สิเอาต้นอันนี้แล้วเนาะไปเฮ็ดห่อหมก ขนมหมกบ้านเฮาไหมเพื่อนๆ อืม อืม ปื๊ดป่าแม่ ปื๊ด เพิ่งย่างครั้งแรกเด้อป่าเนี่ย จะย่างไปนี่กันนะ มันทะลุไปหม้องนั้นกันนะ มาเด้อมาออกกำลังกายในป่าจ้ะ มีความสุขจ้ะ มีอยู่จ้ะคนที่เขาย่างกะ บ่ต้องห่วงยายแอดเด้อเพื่อนๆจ้ะ โอ้ยเพิ่นว่าเขาสิห่วงเพิ่นเนาะ ห่วงกันแน่จักหน่อยก็ได้ดอกเพื่อนๆเนาะ เป็นเพื่อนกันก็ห่วงกันเนาะ บอกคนเดียวตอบคนเดียวเลยนะ อย่าอย่าพอได้ยายแอดอีบาเด้อจ้า คนเฮ็ด YouTube มันก็เป็นบอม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 เปยจังซี่ล่ะจ้ะ เนาะ เป็นปอมปอมปอมเปือ ตื้อตื้อตั้มตั้มจังซี่แหละ เพื่อนๆ ยายสิพาเขา ไปเบิ่งอันมองเขาปลูกหญ้าเด้อ ยายสะออนป่า ป่าบ้านเขามันงามสนุก ยายสิถ่ายไปให้เพื่อนๆ เมืองไทยกันเบิ่งยายอยู่อังกฤษเด้อจ้ะ อันนี้ป่าของอังกฤษเด้อจ้ะ จ้ะ เป็นป่าของอังกฤษจ้ะ ป่ามันสดชื่นป่ามันเป็น อันนี้ดีดีเพื่อนๆ อย่าเหยียบสิมาเด้อสิข้างล่างรองเท้า มันเป็นชุด มันเป็นตะยางคือหยังเนี่ยเพื่อนๆ เนี่ยเพิ่งถั่ว แอดเฮ็ดคลิปยาวเด้อมื้อนี้ แอดไลฟ์สดกับเพื่อนบ่เป็นยายแอดขอเฮ็ดคลิปยาวเด้อเพื่อนๆ ขอเฮ็ดคลิปยาวใจจักหน่อย เนี่ยเบิ่งถั่ว จะว่าสะอ่อนบ่ล่ะ สะอ่อนป่าบ่ล่ะ พุ่นน่ะ ป่าบ้านเขาแหม แห้งยางแห้งลึกเด้อประเทศนี้ พ่อใหญ่จอดรถค่อยอยู่ป่า เฮ้ย มันสิไม่มือสิ้นสุดบ่ล่ะป่านี่ คือแห้งย่างแห้งไก่แท้พัดเพื่อนๆ เฮ้ยจะแม่นแอดป่าตัวยายแอดป่าหลงป่าเลยเด้อบัดทีนี้ บ่หลงดอกเพื่อนๆมันมีทางอยู่ เนี่ย แดด อย่าออกกำลังกายเด้อจ้า ดีใจ ไอ้คนดีใจกับไปบากันตั้งแต่ เที่ยงคืนดึกดื่น เขาเออ เออสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนเนาะบามันเรียบร้อยแต่เมื่อวานเลยเพื่อนๆ อังกฤษเปิด กินข้าวร้านอาหารข้างในได้ล่ะกิน อ่า กินข้าว ร้านอาหารได้แล้วก็กิน บ่แม่นดอกเพื่อนๆอันนี้มันบ่แม่นอัน อ่าเขาเอิ้นอีหยังล่ะก็ลืมชื่อ ต้นอันนี้หลายหลายเพื่อนๆต้นอันนี้แม่ใบอีหยัง คือใบหูกวางบ้านเฮานี่แหละเพื่อนๆนี่จ้ะ ต้นน้อยๆนี่แน่แม่หลายหลายเพื่อนๆโอ้ดังปุ่นเขาสิปลูกหญ้าจ้ะบ่แม่นทะเลเด้อสิเห็นแบบๆนั้น เขาปลูกหญ้า เริ่มต้นปลูกหญ้าใหม่จ้ะ เดี๋ยวเขานั่นเขาก็สิเกี่ยว ก็สิเกี่ยว อืม บ้านเขาแม่ อืม เอาสิละเพื่อนๆจ้า โอ้ ต้นไม้ ต้นไม้งามงาม ป่าก็งาม เอามาคลิปนี้ก็ทอนี่เด้อเพื่อนๆ อย่ามาพาเบิ้งมาเบิ้งปลาจ้ะ พูนต้นไม้งามๆเด้อเพื่อนๆมาออกกำลังกายจ้ะ คลิปนี้สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อเพื่อนๆจ้ะ เพราะยายไลฟ์สดบ่เป็นยายก็ สิขอถ่ายคลิปยาวๆเนาะเพื่อนๆเนาะ เฮ็ดคลิปยาว เวลานั้นได้ถ่าชั่วโมงผ่านก็ เอ่อ สับผ่านชั่วโมงก็ผ่านไปพร้อมๆกันเนาะ เฮ็ดโหลดเพื่อนๆจ้า แชทไปเบิ่งอยู่จ้ะ แต่บางทีอะไรสดมัน ก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงบางทียายอาจบ่บ่มีเวลายายกับเข้าไปเบิ่งน้อยๆแล้วก็ เอ่อ มันปลามันงามแหมยายบ่อยากว่างโทรศัพท์ ปลางามงามเพื่อนๆ เบิ่งเพื่อนๆเบิ่งเอางามตัวใด พุ่น พุ่น งามบ่เพื่อนๆว่า งามบ่ พุ่น งามบ่เพื่อนๆจ๋า งามเนาะ พุ่น งามอีหลี งามเนาะ เพื่อนๆพุ่น พุ่น พุ่น ป่า ป่างามงาม คลิปนี้ก็จบคลิปเท่านี้แหละเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย